สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็พามาร้านถาวรนะคะ เป็นร้านหมูยอแล้วก็ลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดในนครพนมก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะพามาดูนะคะ ตลาดโต้รุ่ง อันนี้โต้รุ่งนครพนมนะคะ ก็ยังป้องกันนะคะ
โอ้ย เจ้าน่ะ น้อยโพด เอา 60 โลด
อันนี้ขนมเปี๊ยะนะคะ เจ้าอร่อย อันนี้ไข่หมึกทอด อันนี้ก็จะเป็นขายลอตเตอรี่นะคะ ร้านผลไม้ ร้านผักนะคะ คนก็ยังมาใช้ชีวิตปกตินะคะ สืบเนื่องจากโควิด
ร้าน
ไก่หลายเนาะ
ตำบักหุ่ง อันนี้ร้านข้าวปุ้นเปียก พระจันทร์ขึ้น นี่พระอาทิตย์กำลังตก โอเคนะคะ ร้านขนมจีนนะคะ ร้านข้าวปุ้นจิสกอร์ ร้านอาหารของเราก็มีแต่ร้านน่ากินทั้งนั้นเลย โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ